คือทำยังไงถึงจะให้เกิดปัญญา
มีทางเดียวค่ะ
ครับ
ฟังพระธรรม เพราะว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะเพื่อใคร เพื่อสาวกคือผู้ฟัง แม้ท่านพระสารีบุตรนะคะ ก็ต้องฟังพระธรรมค่ะ ผู้ที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วยังฟังพระธรรม ทางตานี่ค่ะกำลังเกิดแล้วก็ดับ ขณะที่เห็น ทางหูขณะที่กำลังได้ยินนะคะ สภาพที่ได้ยินต้องเกิดขึ้น แล้วก็ดับ นี่คือชีวิตประจำวัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ต้องเข้าใจจุดนี้จริงๆก่อนนะคะ ให้แน่ใจจริงๆว่าในพระพุทธศาสนาไม่มีตัวตน ไม่มีเรา มีแต่สภาพธรรมะ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าเรายังหลงติดยึดมั่นในตัวเราเนี่ยค่ะ ความทุกข์จะมากเหลือเกิน อยากให้เราเป็นอย่างนี้ อยากให้เราเป็นอย่างนั้น แต่ว่าใครจะเป็นอย่างไหนก็แล้วแต่บุญกรรมที่ทำมาทั้งหมด ถ้ารู้ความจริงอย่างนี้นะคะ ก็รู้ว่าไม่มีใครที่จะไปบังคับบัญชาอะไรได้เลยสักอย่างเดียว แต่สามารถที่จะอบรมเจริญปัญญารู้สิ่งที่กำลังปรากฏจนกระทั่งเห็นว่าไม่ใช่เราจริงๆเนี่ยค่ะคือจุดมุ่งหมายที่สุดที่เรามานั่งฟังตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้วก็อาจจะฟังต่อไปอีกนะคะ เพื่อจะละคลายการติดการยึดมั่นความสำคัญในตัวตนลง ซึ่งถ้าไม่มีตัวเราเนี่ยจะสบายและเบากว่ามีตัวเรา เพราะว่าเวลาโกรธนะคะ เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง พอเป็นเราโกรธเท่านั้นนะคะ รู้สึกหนักเลยนะคะเนี่ยเราโกรธ แต่ถ้ารู้ว่าโกรธก็เกิดขึ้นเป็นของธรรมดากับทุกคนแล้วก็หมดด้วย ไม่มีใครที่โกรธและความโกรธนั้นไม่หมด และความโกรธก็ไม่ใช่เราค่ะ ขณะนี้ทุกคนมีชื่อ และก็มีความสำคัญในชื่อ ถ้าเขาเรียกชื่อเราไม่เพราะนะคะ อาจจะเติมคำหน้าคำหลังอะไรเข้าไปก็ตามแต่ เราก็โกรธเหลือเกินว่าทำไมเรียกเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาเรียกคุณ คุณนาย คุณหญิง หรืออะไรอะไรก็ตามแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ใส่เข้าไป คนที่ไม่รู้จักธรรมะจริงๆเนี่ยค่ะ ก็อาจจะลืมเผลอไปนะคะ แม้รู้สึกว่ามีความสำคัญมีความหมายเหลือเกินกับเพียงคำที่เกิดจากเสียง ซึ่งมาประกอบคำข้างหน้าหรือข้างหลังเรา เท่านั้นเอง นี่คือความติดแม้ในชื่อ เพียงชื่อ แต่ความจริงนะคะ เป็นสภาพธรรมะทั้งหมดเลยค่ะ ที่นั่งอยู่ที่นี่ แต่ถ้าไม่อาศัยชื่อเนี่ย เราไม่รู้จะเรียกยังไง ไม่รู้ว่าจะหมายความถึงสภาพธรรมะไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นชื่อนี้เป็นแต่เพียงคำสมมุติ เรียกสิ่งที่มีจริงๆเพื่อให้เข้าใจ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะคะ สภาพที่มีจริงๆเนี่ยค่ะเป็นปรมัตถธรรม แต่ว่าชื่อซึ่งเราใช้เรียกเนี่ยไม่จริงไม่มีแต่เป็นคำที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อให้รู้ว่าเราหมายความถึงสภาพธรรมะอะไร ตอนนี้ยังมีอะไรที่จะสงสัยไหมคะเรื่องชื่อกับเรื่องตัวจริงๆธรรมะจริงๆยังได้ยินเนี่ยค่ะไม่มีชื่อ ได้ยินไม่ใช่ชื่อคุณไข่หรือคุณไก่อะไรเลยใช่ไหมคะ หรือเห็นก็เป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีชื่อไม่มีฝรั่งไม่มีจีนไม่มีไทยไม่มีแขกไม่มีพม่าไม่มีปลาไม่มีนก การเห็นเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับไป การเห็นมีจริงๆการเห็นอยู่ตรงไหนขณะนั้นเป็นสภาพธรรมะที่เป็นจริงมีจริงอย่างนั้นแล้วก็ทีหลังเราก็มาตั้งชื่อเอาเท่านั้นเองเพื่อที่จะให้รู้ว่าอะไรเห็นที่ไหน แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นสภาพธรรมะทั้งหมดซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป และสภาพธรรมะที่เกิดดับนี่นะคะไม่ใช่เพียงแค่วันนี้หรือเมื่อวานนี้ค่ะ นานแสนนานมาแล้วและก็ยังมีต่อไปอีก แต่ว่าไปอย่างชนิดซึ่งไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ อย่างวันนี้ค่ะเมื่อกี้นี้กับเดี๋ยวนี้ก็คนละขณะแล้ว เห็นเมื่อกี้ได้ยินเมื่อกี้นี้มีครบ เรากำลังรับประทานอาหารลิ้มรสก็มีชอบไม่ชอบก็มีเห็นก็มีคิดก็มีดับหมด เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็กำลังเป็นอย่างนั้น คือทุกๆขณะเนี่ยผ่านไป โดยที่ว่า ไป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 เรื่อยๆนะถึงแสนโกฏิกัป แล้วก็ต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนับไม่ถ้วน จะเป็นอย่างนี้เหมือนอย่างนี้เรื่อยๆถ้าปัญญาไม่เกิดแล้วก็ไม่รู้ความจริงเพื่อที่จะละการยึดถือในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นต้องแยกสภาพธรรมะที่มีจริงๆกับชื่อเสียงต่างๆซึ่งไม่จริง
ขออนุญาตกลับไปที่เรื่องความเพียรทางกายกับทางใจสักนิดหน่อยนะฮะเพื่อจะได้ให้เกิดความเข้าใจที่ถูก คือเท่าที่มีผู้สอนในเรื่อง
ถามต่อไปครับคือทำยังไงถึงจะให้เกิดปัญญา
มีทางเดียวค่ะ
ครับ
ฟังพระธรรม เพราะว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะเพื่อใคร เพื่อสาวกคือผู้ฟัง แม้ท่านพระสารีบุตรนะคะก็ต้องฟังพระธรรมค่ะ ผู้ที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วยังฟังพระธรรม เพราะฉะนั้นก็เห็นประโยชน์ผู้ที่เห็นประโยชน์ของพระธรรมแล้วยอมรับว่าไม่มีสมบัติอื่นใดที่จะเท่าพระธรรม เพราะเหตุว่าเงินทองลาภยศทั้งหมดนะคะก็ยังมีเวลาเสื่อมสูญได้ แต่ว่าความเข้าใจที่ถูกต้องในธรรมะไม่สูญหาย และไม่ว่าคนนั้นจะประสบกับโลกธรรมเสื่อมลาภเสื่อมยศ เจ็บไข้ได้ป่วยมีความทุกข์ด้วยประการใดๆ ก็ยังเบาบางได้เพราะรู้ว่าเป็นความจริงของธรรมะซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุปัจจัย ทำไมจึงต้องเกิด ซึ่งส่วนใหญ่ก่อนที่จะศึกษาธรรมะนะคะก็มักจะถามกันสมัยหนึ่งว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา แต่ถ้าศึกษาธรรมะแล้วคำตอบก็คือว่าเพราะต้องเป็นเราเป็นคนอื่นไม่ได้ เพราะทำกรรมอย่างไรมาก็ต้องเป็นผลของกรรมนั้นที่คนนั้นจะต้องได้รับ ไม่มีคำถามอีกเลยว่าทำไมจึงต้องเป็นเรานอกจากอะไรจะเกิดขึ้นก็คือว่าเพราะต้องเป็นเราที่ได้กระทำสิ่งนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นผลก็คือต้องรับกรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย
ชอบใครอยากเรียนถามต่อไปอีกนะคือการฟังธรรมะเนี่ยก็ยอมรับหลักการฟังธรรมะเพื่อให้รู้ให้เข้าใจเพื่อจะได้เกิดปัญญาใช่ไหมครับ ทีนี้คำว่าความหมายของอาจารย์ที่ว่าฟังเนี่ย คงไม่ได้เป็นความหมายว่าตรงตัวนะครับคงหมายว่าการหมายถึงคงจะหมายถึงว่าการศึกษาธรรมะเช่นการอ่านจากตำรับตำราต่างๆหรือการได้ฟังจากผู้รู้แจ้งเห็นจริงจริงๆนั้นก็ยิ่งจะมีประโยชน์ แต่ถ้าโอกาสไม่มีเราอาจจะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมโดยการอ่าน ก็อยากจะขยายความคำว่าฟังธรรมะ
ค่ะ
จากท่านอาจารย์
ค่ะทุกอย่างค่ะจะเป็นการสนทนาหรือว่าการอ่านนะคะ หรือการไตร่ตรองก็ได้แต่ให้ทราบว่า คำมาจากเสียง ถ้าไม่มีเสียงแล้วคำจะไม่มีเลย ใช่ไหมคะ นั่งเงียบๆอย่างนี้ค่ะเพียงแต่มองเห็นสีต่างๆแต่ไม่มีคำ เพราะไม่มีเสียง แต่เวลาที่นึกถึงคำหนึ่งคำใดก็ตาม เป็นการจำเสียง ที่มีความหมาย อย่างคำว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ มีเสียงไหมคะที่เราจำได้ว่าพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยต้องมีเสียง เพราะฉะนั้นการฟัง หรือการอ่านก็ไม่พ้นจากการที่จะจำเสียงซึ่งแสดงความหมายของสิ่งนั้นให้เข้าใจถูกต้อง ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงพระธรรมนั่งเฉยๆไม่มีเสียงเลยจากพระโอษฐ์ไม่มีคำใดๆเลยทั้งสิ้น ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้เลย แต่เมื่อได้ฟังแล้วจำแล้วก็เขียนจารึกไว้ก็ยังคงเป็นคำ จากเสียงที่ได้จำไว้แล้วก็เข้าใจความหมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่าฟังหรือว่าอ่านหรือว่าสนทนาอะไรก็ได้นะคะที่ทำให้เกิดความเข้าใจถูกความเข้าใจถูกซึ่งเป็นปัญญานั้นคือเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏที่เคยยึดถือว่าเป็นเราเป็นตัวตน ให้ประจักษ์แจ้งจริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วเหมือนกำมือที่ว่างเปล่า คือพิจารณาแล้วไม่มีอะไรที่เป็นเราหรือเป็นของเราจริงๆตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า มีอากาศธาตุเนี่ยค่ะช่องว่างแทรกคั่นอยู่โดยละเอียดยิบ พร้อมที่จะแตกทำลายกระจัดกระจายเป็นผงธุลีเมื่อไหร่ก็ได้ขณะไหนก็ได้ นี่คือส่วนซึ่งเราเคยยึดถือว่าเป็นคิ้วเป็นตาเป็นแขนเป็นขาของเรา แต่ความจริงแล้วก็เหมือนกับกองดินซึ่งมีอากาศธาตุแทรกคั่นอยู่ รูปไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกไม่ต่างกันเลยนะคะ แข็งที่นี่ กับแข็งที่ตัวหรือแข็งที่ไหนที่ไหนก็คือลักษณะที่แข็ง เป็นธาตุแข็ง เย็นหรือร้อนที่ไหนก็ตามก็คือลักษณะที่เย็นหรือร้อน แต่พอมาอยู่ตรงส่วนซึ่ง มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นเราก็เลยยึดถือว่านี่เป็นกายหรือว่าเป็นของเรา แต่ความจริงตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าก็มีสมุฏฐานให้เกิดนะคะ ว่ารูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะกรรม รูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะจิต รูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะอาหารรูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะอุตุคือความเย็นความร้อน เพราะฉะนั้นก็มีสมุฏฐานทุกอย่างสำหรับทุกสิ่งที่เกิด ไม่มีใครไปบันดาลและก็ไม่เป็นของใครด้วย เสียงที่ดับไปแล้วเป็นของใคร ได้ยินที่ดับไปแล้วเป็นของใคร ก็เป็นเพียงชั่วขณะจิตที่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับตามเหตุตามปัจจัยที่สะสมมา ทำให้มีบุคลิกหรือว่าเป็นแต่ละบุคคลตามการสะสม แต่ก็คือจิตแต่ละขณะซึ่งเกิดดับสืบต่อมานั่นเอง
อาจารย์ก็อยากจะเรียนถาม
จะฟังธรรมะเท่าไหร่จะพออีกหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเห็นประโยชน์ของธรรมะน้อยมากนะคะยังไม่เห็นว่าจะต้องฟังไปตลอดชีวิตและก็ไม่ใช่ชาติเดียวด้วย ชาติไหนที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังชาตินั้นประเสริฐสุด เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกชาติจะได้ฟัง ถ้าเกิดเป็นสัตว์นะคะแมวนกหนูพวกนี้ก็ไม่มีโอกาสเลย ถ้าเกิดในประเทศที่ไม่มีคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีโอกาสอีก ถ้าไม่มีบุญที่สะสมไว้ในอดีตก็ไม่มีโอกาสได้ฟังแน่นอนค่ะ เพราะเสียงก็มีตั้งหลายเสียงแต่เสียงที่จะให้เข้าใจพระธรรมต้องเป็นเสียงซึ่งบุญที่ได้กระทำมาแล้วเป็นปัจจัยทำให้ได้ยิน
ขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์ครับ คำว่าทำความดีในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย คือทำอย่างไรครับ
กุศลกรรมบท10ทานศีลภาวนา
หมายความว่าเริ่มตั้งแต่มีการบริจาคคือการให้ทาน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลที่ได้กระทำแล้วให้กับบุคคลที่เป็นที่เคารพรัก แล้วก็เวลาที่เห็นผู้อื่นกระทำความดีหรือทำกุศลก็ให้มีจิตยินดีและอนุโมทนาไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องการที่จะไปอนุโมทนาในความดีของผู้อื่นเนี่ยนะฮะ มันก็ยังมีข้อ จะมี คำแนะนำยังไงบ้างที่พอจะช่วยให้เกิดประโยชน์ได้ครับ
ค่ะก็ต้องมีปัญญารู้ว่าเป็นอกุศลค่ะ
แต่ว่ามันเกิดไปแล้วนี่ครับ
เกิดไปแล้วก็แล้วไป
ครับ
สิ่งที่แล้วไปแล้วก็ไม่ต้องคำนึงถึง
เพราะปกติแล้วเนี่ยนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่เรามักจะเลือก เช่นเราจะช่วยเหลือสงเคราะห์เนี่ยมันก็มักจะช่วยคนที่เราชอบเราพอใจเรารักเราถึงจะทำ นี้ถ้าเราไม่ชอบไม่รักเนี่ยเราก็อาจจะมองผ่านๆไป ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยการช่วยเหลือสงเคราะห์นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าไม่ควรจะ เลือกทำเฉพาะคนที่เราชอบแม้คนไม่ชอบก็ควรจะทำด้วยอย่างนั้นจะถือว่าเป็นการทำความดีได้
ค่ะอันนี้ปัญญาก็เริ่มเกิดนะคะที่จะเห็นว่าควรอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าปัญญามั่นคงขึ้นก็จะทำตามนั้นได้มากขึ้น เพราะว่าก่อนอื่นก็จะต้องเห็นว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดควรแล้วก็ค่อยๆกระทำไปสะสมไป ในสิ่งที่ถูกที่ควร
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ยากมากครับ
คนที่จะเป็นพระอริยะบุคคลนะคะก่อนเป็นพระอริยะบุคคลก็มีกิเลสกันทั้งนั้น แต่ว่าท่านอบรมท่านสะสมเจริญได้
ทีนี้มีคำถามอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนบอกว่ามีกรรมเป็นของของตน แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยถ้าบางคนอายุมากก็ได้มีการกระทำ ทั้งที่เป็นบุญและบาปมาก แต่เวลาตายไปแล้วเนี่ย คงไม่ได้เอากรรมที่เราได้กระทำไปในชาติหนึ่งชาติหนึ่งอะ เอาติดตัวไปเพื่อจะได้ไปรับผลต่อไปข้างหน้าและส่วนที่เหลือตกค้างพวกนั้นน่ะ จะมีโอกาสให้ผลได้ไหมครับ เช่น
ตกค้างอยู่ที่ไหน
หมายความว่ามันให้ผลไม่หมดมันตกค้างอยู่อย่างเงี้ยครับ
ตกค้างอยู่ที่ไหน
ตกค้างอยู่ในจิตครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจิตอยู่ที่ไหนกรรมที่ได้ทำแล้วก็สะสมอยู่ที่นั่น ไม่หลุดหายไป
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่โอกาสของกรรมที่ได้กระทำใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
คงจะเรียนถามถึงหลักเอาเข้ามาถึงหัวใจนะของพระพุทธศาสนาที่ว่าการละเว้นการกระทำความชั่วอันนี้โดยวิจารณญาณแล้วก็คงจะเป็นที่พอเข้าใจกันนะฮะหรือว่าการกระทำความดีเนี่ยทำยังไงบ้างก็คงจะพอเป็นที่เข้าใจพอสมควรแต่การทำใจให้บริสุทธิ์เนี่ย มันคือมีความหมายแค่ไหนยังไงบ้างอยากจะเรียนถามอาจารย์ถึงว่าการทำใจให้บริสุทธิ์เนี่ย จะต้องทำประพฤติปฏิบัติยังไงบ้าง
ค่ะคือทานก็มีการให้นะคะโดยที่ไม่ต้องมีปัญญาเกิดร่วมด้วยก็ได้อย่างที่ให้กันอยู่ แล้วก็ศีลความประพฤติดีทางกายทางวาจาก็กระทำกันอยู่โดยไม่ต้องมีปัญญาก็ได้ แต่ถ้าจะเป็นการชำระจิตให้บริสุทธิ์แล้วถ้าไม่มีปัญญาแล้วทำไม่ได้เลย ปัญญาต้องเริ่มตั้งแต่ปัญญาคืออะไรปัญญารู้อะไร อย่างถูกต้องจริงๆ ไม่อย่างนั้นจิตก็บริสุทธิ์ไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังมีอวิชชา บริสุทธิ์คือต้องดับกิเลสได้
อยากจะกราบเรียนให้ท่านอาจารย์อธิบายคำว่าเริ่มต้นจริงๆนั้นคืออย่างไรนะครับเพราะโอกาสที่เราจะมาเริ่มต้นพร้อมๆกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้บางท่านก็อาจจะมีการฟังรายการธรรมะมาเนี่ย อาจจะเป็น5 ปี 10 ปีหรือ1 ปีหรือบางท่านก็เพิ่งจะฟังใหม่ๆมาประมาณ 3-4 เดือนก็ได้ทีนี้การเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคืออย่างไรกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยครับ
ที่จริงแล้วก็ต้องการที่สุดคือต้องการให้เป็นการสนทนาธรรมนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็คงจะมีธรรมะที่ได้เคยฟังมาแล้วแล้วก็อยากจะทราบให้ชัดเจนในสิ่งที่เคยฟังมาแล้ว และสำหรับเรื่องการตั้งต้นเนี่ยค่ะขอให้ทราบว่าถ้าลองฟังวิทยุนะคะรายการที่มีข้างหลังหนังสือเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตั้งต้นได้ หรือว่าจะอ่านหนังสือธรรมะที่เล่มไหนก็ได้นะคะที่ได้รับไปแล้วโดยเฉพาะเรื่องของปรมัตถธรรมสังเขปถ้าสามารถจะ มีเวลาที่จะอ่านจะรู้ได้จริงๆว่านั่นเป็นตอนที่ตั้งต้น เพราะฉะนั้นจุดตั้งต้นก็คือการฟังพระธรรมและก็ไม่ใช่เพียงฟังเฉยๆค่ะ ฟังแล้วก็พิจารณาหาเหตุผล เพราะเหตุว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่สอนให้ผู้ฟังเกิดปัญญาของตนเอง เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วทรงพระมหากรุณาแสดงพระธรรมถึง 45 พรรษา ตลอดพระชนชีพ นับตั้งแต่เมื่อได้ตรัสรู้แล้วนะคะก็ได้เดินทางไปโปรดปัญจวัคคีย์แล้วก็ชีวิตประจำวันของพระองค์ก็ได้กระทำกิจคือการแสดงธรรม ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยหลายครั้ง อย่างพวกเราที่สนใจในธรรมะเนี่ยนะคะก็อาจจะรับฟังวิทยุตอนเช้าและตอนค่ำก็แค่2 ครั้ง แต่พระผู้มีพระภาคในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะเมื่อ เสด็จบิณฑบาตบางทียังเช้านักก็ยังไปสนทนาธรรมกับผู้ที่เห็นควรที่จะได้สนทนาธรรมด้วย เพื่ออนุเคราะห์คนนั้นให้เข้าใจ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ไม่มีใครที่จะ ทำให้ พระองค์ต้องไม่สามารถที่จะอธิบายหรือว่าจะไปทำให้คนนั้นเกิดความเข้าใจผิดได้นะคะถ้ามีโอกาสได้ศึกษาได้อ่านพระสูตรก็จะเห็นได้ว่าการสนทนาระหว่างพระผู้มีพระภาคกับใครก็ตาม ทำให้บุคคลนั้นเนี่ยค่ะเริ่มมีความเห็นที่ถูกต้องขึ้น นี่เป็นก่อนเวลาที่บิณฑบาต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะจากตัวอย่างของการที่ พระองค์ทรงอนุเคราะห์พุทธศาสนิกชนหรือใครก็ตามที่มีศรัทธาให้เกิดปัญญา ไม่ใช่เพื่อให้อย่างอื่นเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะเกิดมาในโลกนี้ ด้วยความไม่รู้ เพราะเหตุว่ายังไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วไม่เกิดอีก พระอรหันต์คือผู้ที่ดับกิเลสหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาความจริงตั้งแต่ต้นนะคะว่าแม้แต่พระผู้มีพระภาคเมื่อประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ยังไม่ได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นต้องมีกิเลสจึงเกิด คนที่ไม่เกิดมีบุคคลเดียวเท่านั้นคือพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยค่ะทุกคนมีความไม่รู้เรื่องของโลกนี้เรื่องของตัวเอง เกิดมาเพราะอะไรก็ไม่ทราบ และทำไมเราถึงเกิดมาต่างกันก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน บางคนก็เกิดมามี ร่างกายครบถ้วนนะคะไม่พิกลพิการแต่บางคนก็ สติปัญญาอ่อนหรือว่าอาจจะพิการแล้วก็เป็นบ้าเป็นใบ้หูหนวกตาบอดมาตั้งแต่เกิด นี่ก็แสดงเห็นว่าต้องมีเหตุสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เกิดจนตาย นี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเราไม่ฟังพระธรรม เราไม่มีโอกาสจะรู้จักตัวเรา แล้วก็ไม่มีโอกาสจะรู้จักโลก ไม่มีโอกาสที่จะรู้ความจริงว่าแท้ที่จริงเราเนี่ยมีความไม่รู้แล้วก็มีโลภะมีโทสะมีโมหะมีกิเลสมากน้อยเพียงไร เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่ดีที่สุดนะคะที่จะรู้จักตัวเอง เพราะว่าสุขทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเองแต่ละคน และก็บางคนในชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ ที่เป็นความรู้สึกเศร้าหมองขุ่นเคือง ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีเหตุการณ์ความยุ่งยากต่างๆโดยไม่รู้เหตุจริงๆว่าเหตุนั้นน่ะอยู่ที่ไหน และก็ทุกข์ที่มีนั้นจะหมดสิ้นหรือว่าบรรเทาไปได้ยังไง แต่ทั้งหมดให้ทราบว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะ สามารถจะละคลายได้ด้วยปัญญา แต่ถ้าไม่มีปัญญาไม่มีความเห็นที่ถูกต้องแล้วไม่มีทางที่ใครจะหมดความทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะเหตุว่าความทุกข์มีหลายอย่าง เรื่องของทุกข์กายเป็นเรื่องซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เพราะเหตุว่าตราบใดที่เรามีร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยนะคะมีความทุกข์กายเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ บางคนก็นิ้วเท้าแตก บางคนก็ศีรษะ เป็นแผลหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าเมื่อมีรูปร่างกายและทุกข์กายต้องมีนี่ก็เป็นทุกข์ประจำชีวิต แต่นอกจากทุกข์กายและทุกข์ใจยังมีอีกมากมายมหาศาลเพราะเหตุว่าร่างกายก็แข็งแรงดีแต่ทำไมมีความทุกข์ใจ ไม่จบสิ้นนะคะ บางคนเงินทองก็มีมากแต่ก็ยังมีความทุกข์ใจอยู่นั่นเองเป็นกังวลเรื่องเงินทองเรื่องไม่ทราบว่าจะจัดการยังไงกับเงินบางคนก็ตีหนึ่งตีสองก็ยังนอนไม่หลับทั้งๆที่ไม่มีอะไรที่น่าจะต้องเดือดร้อนเลย นี่ก็แสดงให้เห็นว่านอกจากเกิดมามีทุกข์กายแล้วก็ยังมีทุกข์ใจอีกมากมาย ซึ่งยากแสนยากนะคะที่จะดับให้หมดสิ้นไปได้เพราะเหตุว่าทุกวันนี้อาจจะหมดแต่พรุ่งนี้ก็มีทุกข์ใหม่มาอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จักจบ แต่พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงจากการตรัสรู้ความจริง แล้วเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือทรงแสดงพระธรรมให้บุคคลอื่นได้ฟังได้เกิดปัญญาของตนเอง เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นชีวิตของเราในพระธรรมก็คือว่าฟังธรรมให้เข้าใจให้เกิดปัญญาของเรา เพราะเหตุว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้ฟังพระธรรมปัญญาของเราจะเกิดไม่ได้ นอกจากเราคิดเอาเองว่าเราเข้าใจแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราคิดเราเข้าใจเนี่ยค่ะ ไม่ตรงกับที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ได้ เพราะเหตุว่าเรายังไม่ได้เทียบเคียงว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไร เพราะฉะนั้นความเห็นของเราจะตรงกับพระธรรมที่ทรงแสดงหรือว่าจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นการเทียบเคียงก็คือว่าขอให้เราฟังพระธรรมเพื่อที่เราจะได้ทราบว่าสิ่งที่เราเคยเข้าใจนั้นถูกต้องหรือว่าผิดจากการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาค ด้วยเหตุนี้นะคะการฟังพระธรรมก็เป็นการเริ่มต้นของพุทธศาสนิกชนที่จะทำให้ได้เข้าใจจริงๆว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระปัญญาคุณ ด้วยพระบริสุทธิคุณและด้วยพระมหากรุณาคุณ ถ้าเราไม่ฟังพระธรรมเราไม่มีโอกาสจะรู้เลยค่ะเราก็ไหว้พระจริงไหว้รูป แต่ว่าไม่ทราบว่าจะระลึกถึงพระคุณอะไรเพราะเหตุว่าไม่เข้าใจว่าพระคุณของพระองค์นั้นมีประการใดบ้าง แต่ว่าเมื่อเราได้ฟังพระธรรมเราจะเริ่มเข้าใจขึ้นว่าพระผู้มีพระภาคทรงมีพระปัญญาที่ได้สะสมมานานมาก ไม่ใช่ว่า ไม่รู้อะไรและก็สอนตามความคิดตามความเข้าใจ หรือว่าสิ่งที่สอนก็เป็นสิ่งซึ่งง่ายแสนง่ายซึ่งใครก็ฟังเข้าใจได้ ถ้าเป็นโดยลักษณะนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องบำเพ็ญบารมีถึง4อสงไขยแสนกัป เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าปัญญาของเราก่อนฟังธรรม เกือบจะเรียกได้ว่าไม่มีนะคะ เพราะเหตุว่าตรงกันข้ามกับที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ แม้แต่คำที่ตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เราก็เคยได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ อนัตตาเนี่ยค่ะเป็นภาษาบาลีตรงกันข้ามกับคำว่าอัตตา ถ้าอัตตาก็หมายความว่าตัวตนเราเนี่ยนะคะตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าเนี่ยเป็นเรา เป็นของเราตาของเราผมของเราทุกอย่างของเราหมด แต่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ของเราเลยสักอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราค่ะ เราเกิดมามีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดตั้งแต่เกิดทุกๆขณะเนี่ยค่ะโดยที่ว่า เมื่อมีการเห็นเราก็ไม่เคยมานั่งคิดว่าที่จริงแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเห็น ถ้าไม่มีจักขุประสาทะคือประสาทตาที่สามารถจะกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏสีสันวัณณะต่างๆโลกนี้ก็จะไม่ปรากฏเป็นความสว่าง ก็จะเป็นโลกที่มืดเหมือนคนที่ตาบอด เพราะฉะนั้นแม้แต่เห็นนี่นะคะก็จะต้องมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้เห็นตลอดไป เห็นแล้วก็หมดไปแล้วก็คิดนึกเรื่องอื่นแล้วก็ได้ยินบ้าง แล้วก็กระทบสิ่งที่อ่อนที่แข็งบ้าง นี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่เห็นในขณะนี้ก็ไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดเนี่ยค่ะ เกิดแล้วก็ดับไป ตรงกับที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆคือไตรลักษณ์หรือไตรลักษณะ ลักษณะสามอย่างคือเกิดสิ่งใดที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งนั้นต้องดับ ลักษณะที่เกิดดับนั้นไม่น่าพอใจเลย คือไม่ยั่งยืน การดับนี่ดับเร็วมากจนกระทั่งเราไม่รู้สึกนะคะ นี่คือต้องอบรมปัญญาจนกว่าจะประจักษ์แจ้งการเกิดดับถึงจะเห็นได้ว่า มีการเกิดดับจริงๆในขณะนี้ แต่ถ้าใครยังไม่อบรมปัญญาถึงขั้นนี้ไม่มีทางที่จะไปละความเป็นตัวตน ก็ยังเห็นว่าเป็นเราเห็น เวลานี้ค่ะเห็นอยู่ไม่แสดงว่าดับเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรานั้นลึกมาก เพียงท่านฟังนี่นะคะกว่าจะค่อยๆพิจารณาค่อยๆเข้าใจว่าเป็นความจริงอย่างนั้นก็เพียงท่านเข้าใจ ยังไม่ใช่ขั้นประจักษ์แจ้ง